ในคลิปม้าของชาลี 127 ผมได้พูดถึง เด็กน้อย 4 ขวบนักเรียนชั้นอนุบาล 1 นะครับ ว่าเขานั่งม้าถังได้สวย ถูกต้องตามลักษณะมาก แล้วผมก็พูดถึงว่าเด็กคนนี้ น่าจะมีอนาคตในการขี่ ม้าไปไกล วันนี้เป็นการเรียนครั้งที่ 3 นะครับ ซึ่ง ทั้งครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นักเรียนจะนั่งบนหลังม้า เด็กน้อยจะนั่งบนหลังม้า แล้วผมจะเป็นคนจูง แล้วคุณพ่อหรือคุณแม่ก็จะเดินประคอง นะครับ วันนี้พอเรียนไปได้สัก ปกติเราจะเรียนกัน 25 รอบนะครับ จะเดิน 25 รอบ เป็นระยะทาง 1 กิโลเมตรพอดีพอดี วันนี้พอเรียนไปได้สักประมาณ 5 รอบ เด็กน้อย ก็พูดขึ้นมาว่าอยากจูงม้าบ้าง ผมก็บอกว่าได้ เดี๋ยวเลิกแล้วเราจูงแล้วลูกนะ ปรากฏว่าพอ ขี่ไปขี่ไป วันนี้ไม่ครบ 25 รอบครับ พอคือถึงรอบที่ 15 ทวงละ อยากจะจูงม้า เลยขี่ได้จนถึงแค่ 20 รอบ ก็ลงมาจูง ดูนะครับ เขาไม่กลัวม้าเลยครับ อนาคตในการจะเป็น นักขี่ม้าน่าจะไปไกลมาก ใจเขาถึงมากครับ เพื่อนๆดูนะครับ บางจังหวะผมปล่อยเลยนะครับ ผมไม่ได้จับม้าเชียงใหม่นะครับ บางจังหวะก็ช่วยจับ